งบแต่งไม่รวม wrap นะคะ จะอยู่ที่ไม่เกิน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท อยากให้ดูเต็มดูแน่นดูดุก็ต้องสเปคนี้เลย
勇気今日もいるスタジオに昨日シャンパン飲みすぎトイレでちょっと吐きソファで下寝落ち朝起きコーヒーの勇気今日もいるスタジオに昨日シャンパン飲みすぎトイレ。
ลืมเปลี่ยนรองเท้า ขอสารภาพตามตรงเลยนะคะว่าแอบไปเปลี่ยนเสื้อมาให้มันเข้าธีมนะคะ Raptor วี หก นะคะ คันนี้คุมโทนธีมแดงนะคะ นี่เลย และเป็นสีแบบ matte เลือดหมูหรือเปล่า มันก็จะออกเหลือบๆหน่อยนะคะ ของจริงสีสวยมากนะคะ คันนี้นะคะ งบแต่งไม่รวม wrap นะคะ จะอยู่ที่ไม่เกิน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทสำหรับคันนี้นะคะ คุมโทนธีมแดงนะคะ ลูกค้าเลยเลือกเป็นล้อสีแดงแบบนี้ สเปค ยี่สิบ กว้าง สิบ ออฟลบ ยี่สิบสี่ นะคะ ยาง สามสิบห้า สิบสองจุดห้า ขอบ ยี่สิบ นะคะ เพราะว่าอยากให้ดูเต็มดูแน่นดูดุก็ต้องสเปคนี้เลย คันนี้ยกเยอะหน่อยนะ ยก สาม การใช้งานอาจจะไม่ได้แบบพอยกรถยกสูงมันก็จะโคลงนิดนึงนะคะ ถ้าส่วนมากโดยทั่วไปถ้าที่ Step ไนน์ ทำทรงอเมริกาจะไม่ได้ยกสูงขนาดนี้ อันนี้ลูกค้า request มานะคะ ก็จัดให้นะคะ แต่ต้องแต่งซุ้มนะคะ ไม่งั้นเลี้ยวติดแน่นอน มาต่อกันที่กันชนหน้านะคะ ตัวนี้เป็นกันชนหน้าจากค่าย Outlander นะคะ แข็งแรงมาก เป็นเหล็กนะคะ กลัวไม่เชื่อ อุ๊ย เจ็บแล้วเนี่ย <laughs> ติดเล่นไปหน่อย <laughs> ช่วงนี้ติดเล่นไปหน่อยนะคะ นี่เลย แล้วก็สกู๊ปนะคะ อ่า แล้วก็จะมีไฟแก๊ปด้านบน นี่ แล้วก็จะมีด้านหลังนะคะ อันนี้ก็เป็นเหล็กเหมือนกัน roll bar นะคะ ใครชอบแบบนี้นะคะ เป็นดีไซน์ตรงรุ่นเลยของ Outlander นะคะ นี่สำหรับรถรุ่นอื่นๆก็มีนะคะ สอบถามกันมาได้อ่าแล้วก็ด้านหลังเป็นกันชนท้ายจากค่าย Hamer ที่สำคัญคันนี้มีเพิ่มตัวนี้ไปด้วยนะคะ Hamer Tow Gear ตัวนี้จะเป็นตัวหัวลากเรือเนาะ เหมาะสำหรับคนที่แบบว่าชอบขับเรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าจะติดไว้เฉยๆก็ได้ ไม่ไม่ได้เอาไปใช้งาน เน้นหล่อเน้นเท่ก็ไม่ว่ากันนะคะ <laughs> แต่งรถตามใจลูกค้าอยู่แล้วที่ Step ไนน์ นะคะ อ่ะ นี่นะคะ Raptor วี หก ยก สาม นิ้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะ ปกติเราจะพูดว่าหล่อดำดุดันใช่ไหม อันนี้ก็ต้องหล่อแดงดุดัน ไม่ได้มันไม่เข้า <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะคะ ใครมีคำถามสงสัยตรงไหนนะคะ ก็สอบถามกันมาได้เลย ฝากไว้ด้วย Step ไนน์ ลาดกระบัง สวัสดีค่ะ
年あって年あって。